สวัสดีครับ ผมช่างเพชรจากร้าน Smile IT Service นะครับ วันนี้ผมมีเป็นตัวเครื่องนะครับ เป็น รุ่น Microsoft นะครับ Surface Pro 5 นะครับ มาในอาการเปิดไม่ติดตอนนี้ผมก็ทำการซ่อมให้เครื่องเปิดติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม สามารถ ใช้งานทุกฟังก์ชันนะครับ ได้เหมือนเดิมนะครับ ก็จะมีในเรื่องของตัวทัชสกรีนนะครับ มีเรื่องของตัวคีย์บอร์ด trackpad นะครับ ก็ใช้งานได้เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ อาการที่มานะครับเป็นอาการเปิดไม่ติดนะครับ ผมก็ลองทำการแกะเช็คตัวเมนบอร์ดดูนะครับ กระแสเนี่ยมันจะได้ประมาณ 0.1 นะครับ ขึ้นแล้วก็ กระแสก็จะตกลงมานะครับ กระแสเนี่ย ได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ พอ กระแสมันกิน ขึ้นโลโก้แล้วก็ตัดดับนะครับ ผมก็ทำการ ลองเช็คระบบต่างๆดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ชุดลายไฟ 3 โวลต์ 5 โวลต์นะครับ แล้วก็ในส่วนตัวลายไฟที่เป็นลายไฟของตัวชุด ไฟหลักนะครับ แล้วก็จะมี 3 โวลต์ มี 5 โวลต์นะครับ มี 3 โวลต์ RTC นะครับ ตรงด้านนี้นะครับ แล้วก็ ในเรื่องของตัวชุด BIOS นะครับ ชุด BIOS ก็จะอยู่ตรงทางด้านนี้นะครับ ผมเครื่องนี้เนี่ยผมทำเกี่ยวกับระบบของตัวชุด BIOS ไปนะครับ ชุด BIOS ก็จะ อยู่ในส่วนตรง ตำแหน่งตรงทางด้านนี้นะครับ ที่ทำการเปลี่ยนไปนะฮะ ผมก็จะใช้ตัวเครื่องที่ ชื่อรุ่นว่า RT809 นะครับ ตัวนี้ ผมใช้ตัวนี้นะครับในการแฟลช ตัว BIOS นะครับ เพื่อที่ทำการเคลียร์ค่าไฟล์นะครับ ที่ มันทำงานผิดพลาดนะครับ อยู่ในตัวระบบบนตัวเมนบอร์ดนะครับ พอผมทำการโยกออกมานะครับ แฟลชเสร็จแล้วก็ทำการใส่กลับเข้าไปนะครับ แล้วลองเปิดเครื่องดูนะครับ เครื่องก็จะกลับมาสามารถ on ได้เหมือนเดิมนะครับ การทำ Surface นะครับ การแกะการ ประกอบอะไรเนี่ย มันก็จะมีความเสี่ยงในเรื่องของ จอนะครับ จออาจจะมีการเสื่อมการแตกได้นะครับ หรือว่าถ้าเป็นรุ่น Pro 4เนี่ย อาการยอดนิยมก็จะเป็น อาการจอสั่นนะครับ ก็ต้องทำการเปลี่ยนหน้าจอ ด้วยนะครับผม ถ้าเครื่องมันร้อนจะจัดนะครับ มันก็จะทำให้ตัวหน้าจอเนี่ยมันเริ่มมีการสั่น มีกระพริบ มีเป็นเส้นนะครับ สำหรับรุ่น Pro 4นะครับ Pro 4เนี่ยก็สามารถอัปเกรดเป็นตัวจอ Pro 5 ได้นะครับผม สามารถอัปเกรดเป็นจอรุ่นใหม่เพื่อที่จะแก้ในเรื่องของอาการจอสั่นนะครับ แล้วก็ Surface นะครับ ทุกรุ่นทางผมก็รับเปลี่ยน อะไหล่หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอนะครับ เป็นแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ สามารถซ่อมเมนบอร์ดในการเปิดไม่ติดก็ได้นะครับยังไงก็ขอฝากร้าน Smile IT Service ไว้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ช่างเป้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์สดหน้านะครับผม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากๆเลยนะครับ ขอบคุณครับ